อันนี้คือร่องน้ำแบบเก่าครับ ที่ผมทำครับมีกล้วยกับมีมะพร้าวครับ และดูครับ ร่องน้ำแบบใหม่ที่ผมทำ คือคลองไส้ไก่ครับพี่น้อง อันไหนดีกว่าครับเม้นบอกกันหน่อยเด้อพี่น้องเลยนี่ คลองไส้ไก่อย่างนี้ผมปล่อยปลาด้วย เม้นบอกเลยเด้ออันไหนใช้ดีกว่ากัน พาดูครับนี่ที่ผมขุดไว้อันที่สี่นะครับ นี่ครับนี่ก่อนปูผ้าครับเราต้องทำสันขอบอย่างนี้นะพี่น้อง นี่ สันขอบแบบนี้ครับเพื่อเราจะเอาปลายผ้านะครับ เอาปลายผ้าลงกบ มันจะเป็นสันขอบเห็นไหมครับพี่น้องนี่ อันนี้เป็นกองข้างบน กองข้างบนตัวนี้เราจะ เอาไว้ กบด้านบนนะครับที่เป็นเหมือนหนานผักเห็นไหมพี่น้องเป็นแปลงผักอะครับ ส่วนชั้นล่างอันนี้ เราจะไว้กบปลายผ้าครับชายผ้า เห็นไหมครับชั้นล่าง นี่บ่อนี้ระยะอ่าความยาวประมาณสิบเมตรนะครับ อืม บ่อนี้ประมาณสิบเมตรครับ โอเคจะสอนให้ดูผ้าด้วยนะครับตอนปูผ้าเด้อพี่น้อง หลังจากที่เราปูผ้านะครับเราก็ จะใช้สองข้างดันอย่างนี้นะครับพี่น้อง นี่นะครับขอโทษเด้อขออนุญาตนะครับนี่เราก็จะเอาเข้ามุมอย่างนี้นะครับนี่เหยียบเข้ามุมพอเหยียบเข้ามุมเสร็จแล้วปั๊บเราก็จะดึงผ้าด้านบนนี้ครับ นี่เห็นไหมที่ผมมาพับไว้นี่ครับ แล้วมันจะเกิดอาการตึงเห็นไหมครับพี่น้องขอโทษนะครับที่เห็นเท้าเด้อขอโทษเด้อ ต้องให้เห็นนะครับนี่เห็นไหมครับแล้วมันจะเข้าเหลี่ยมเข้ามุมหมดเลยนะครับพี่น้องเห็นไหม ทีนี้เราก็จะทำการเติมน้ำครับเติมน้ำลงไป เติมน้ำให้เต็มก่อน แล้วเราจะค่อยมาดึงชายผ้าอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไล่ให้ตึงก่อนนะพี่น้องเนาะ โอเคน้ำที่จะได้นะครับผมจะใส่ผมจะสาธิตให้ดูน้ำที่จะได้นะ จะอยู่ประมาณนี้นี่หัวเข่าผม นี่เห็นไหมครับเลยหัวเข่าเห็นไหมครับพี่น้อง น้ำที่จะได้นะเลยหัวเข่าผมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปเดินดูบ่อนู้นให้ก็ได้ครับบ่อสองบ่อสามนู้นก็ได้ครับ ว่าน้ำผมได้มาขนาดไหนเด้อพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เราใส่น้ำครับผ้ามันจะค่อยๆตึงลงไปตึงลงไปครับ เห็นไหมถ้าเราไม่ทับไว้ผ้ามันก็จะหลุดชายมันก็จะหลุดครับ อ่าตอนนี้ได้เกือบครึ่งแล้วครับพี่น้อง นี่ นี่เกือบครึ่งละ พอเรา เราน้ำเราเริ่มเต็มเนาะ เราก็จะกบ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับ แล้วเราก็จะเริ่มกบนะ โอเค จะทำยาวไปนู่นแหละครับทั้งหมดมันห้าสิบเมตรนะครับพี่น้องแต่ผมจะทำเป็นช่วงช่วงละประมาณสิบสองเมตรสิบเมตรสิบสองเมตรสิบเมตรครับ จะทำอีกท่อนหนึ่ง นั่น ยาวไปเลยแล้วด้านหลังผมนี่อยู่หลังกล้องนี่ก็อีกท่อนหนึ่งนะครับ เห็นนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ ของไส้ไก่ ที่เอาน้ำใส่นะครับเดี๋ยวเราจะไล่เริ่มกบนะพี่น้อง นี่ น้ำใส่เต็มแล้วเราก็จะดึงผ้าสักหน่อยหนึ่งแล้วเราก็จะเริ่มไล่กบนะครับ นะครับ บ่อนี้ผมกบแล้วครับนี่ เห็นไหมเราใส่น้ำเต็มปุ๊บก็จะมองไม่เห็นพลาสติกแล้วเห็นไหมครับพี่น้องเดี๋ยวพอดินซะ ดินมันซะลงมาปุ๊บมันก็จะมองไม่เห็นเลย เห็นไหมครับบ่อนี้สิบเมตรครับเป็นบ่อที่สาม บ่อนี้สิบเมตร บ่อที่สี่กำลังเตรียมอยู่ บ่อที่สี่ผมกำลังเตรียมอยู่ นี่บ่อที่สี่ นำคลิปให้ดูครับ บ่อที่สามนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยครับนี่น้ำ เห็นไหมเราเติมน้ำแล้วเรากบแล้วทีนี้เราดึงผ้าได้ ดึงผ้าได้ตึงเป๊ะเราใส่น้ำปุ๊บเราก็จะไม่เห็นพลาสติกเลยเห็นไหมครับพี่น้องอาจจะเห็นนิดหน่อยเพราะว่าดินยังไม่ทันลงมานะครับยังไม่ทันกบลงมานี่อาจจะเห็นตรงนี้นิดหน่อยเนาะ เราก็ใช้ฟางคุมไว้เพราะข้างบนนี่เราทำเป็นแปลงผักนั้นผักพร้อมครับพี่น้อง นี่ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกดติดตามไปด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย คลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่ผมนะครับเห็นไหมครับพี่น้อง นี่ อันนี้ก็จะเป็นคลองไปประมาณห้าสิบเจ็ดสิบเซนนะครับ ข้างบนที่เป็นผมเอาเอาเอา เอา ดินขึ้นไว้ผมจะทำเป็นหนานผักครับ เห็นไหมครับมีกล้วยผม มีมะพร้าวครับ และข้างล่างนี้ก็จะเป็น ผักบุ้งที่ผมโรยไว้นะครับ อันนี้คือบ่อแรกนะครับ นี่คือบ่อแรก ทางนู้นคือบ่อที่สองที่ผมเพิ่งขุด เพิ่งขุดเมื่อวานนี้ จริงๆตรงนี้มันเป็นบ่อที่สองแทน นะครับนี่ฝั่งนี้ลงผักชีไว้นะครับ ฝั่งนี้ลงผักชีไว้ อ่ะเดี๋ยวพาเดินดูอีกครับ นี่ครับอันนี้ เห็นไหมได้ประโยชน์หลายอย่างเลย มีผักบุ้งด้วย คลองไส้ไก่ผม นี่มันจะเป็นบ่อที่ขุดต่อกันไปครับเห็นไหม บ่อนี้บ่อนี้จะสิบสองเมตรครับ บ่อที่ขุดใหม่ตัวนั้นจะ สิบเมตรที่ผมขุดใหม่ตัวนั้นตัวนั้นสิบเมตร แล้วก็ยังจะลงอีกบ่อหนึ่งครับ เตรียมบ่อไว้แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนี่ ขุดไปแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ลงนะครับ นี่ อันนี้บ่อสองบ่อที่มีคู่กัน ตัวนี้สองบ่อคู่กันเลย จะมีตัวนี้นี่บ่อ แล้วก็ฝั่งนี้ อีกหนึ่งบ่อครับ โอเคค่อยดูในคลิปเต็มนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้อง ไปครับ สวยไหมล่ะพี่น้อง ใส่ปลาด้วยนะ นี่ครับประโยชน์ของคลองไส้ไก่เห็นไหม ทำให้ดินชุ่มชื้นได้ตลอดเวลา นะครับพี่น้อง แล้วก็ข้างบนนี่ผมทำเป็นหนานผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งจีน ที่ผมทำนี่ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้อง รอชมคลิปเต็มนะครับ